คือผมเล่น Grow a Garden มาตั้งนาน แต่ยังมีเงินแค่6 ล้านแล้วดูดิ ฟาร์มของเรายังเป็นฟาร์มโง่ๆอยู่เลยนะครับ โอ้โห มีแค่น้องหมากับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือแบบค่อนข้างที่จะแย่นะครับ ส่วนของเรา ไหนวันนี้มีอะไรดีมาขายบ้างไปเที่ยวเมลอน pumpkin คลิปนี้เนี่ย ผมจะมาทำเงินให้ถึง100 ล้านด้วยตัวเอง เราจะไม่ไปขโมยแล้วนะครับ คือตอนนี้เป็นเวลาตี 1มาดูกันว่าผมมันใช้เวลากี่ชั่วโมง ในการไปให้ถึง100 ล้าน คลิปนี้ผมว่ายาวแน่นอน แต่ผมจะหาตัวช่วยทุกคน ทุกคนเห็นไข่อันนี้ไหมคือเราอยากได้ไข่นะครับ ราคา 1,699 Robux ซึ่งผมจะ give Robux เอานี่นะครับ เราเอาตัวเดิมมาช่วย give ไข่นะเผื่อได้ตัว 1%ทุกคนและคูณมา Atgiz นะครับ เอาไปเลย 10 ฟอง คือมันหาฟรีได้นะ แต่มันนานนะครับใช้เวลาฟักของมันอ้าว ได้ไปแล้ว 10 ฟอง ขอต่อครับ ขออนุญาต cap นะครับ แชะแชะแชะนี่โคตรตึง ผมหวังว่า รอบนี้มันจะได้ 1%มาประเดิมไป3ฟอง3เล่มมิด้าเลย ใช้เวลา 30 วินะครับ ซึ่งสำหรับใครที่จะ gift ไข่ก็ผมว่าสามารถซื้อเป็นตัวได้เลยนะร้านแม็กช็อปก็มีบริการอยู่นะครับ เริ่มต้นแค่ 30 บาทเองนะ มีทั้งหนอนแล้วก็และคูณเลยนะครับ คือมีเยอะมากผมขึ้นให้ดูโป้งประมาณนี้ครับทุกคน ฟองแรกหลับตาหลับตา ทุกคนดูให้ผมเลยนะ ผมไม่เห็น โอ้ เมนเดี๋ยวนะ โอกาสเยอะสุดเลยไหมเนี่ยจะบอกนะผมจะเกลือสุดเลย 49% buff ของน้องก็คือให้ผลไม้ใหญ่ขึ้น 1.5 เท่านะครับไม่ค่อยเยอะเลย มา ดีๆ โอ้ โอ้ตัวตุ่นทุกคน โอเค ดีกว่าเม่นคันหนึ่ง คือดีกว่าเม่นขั้นหนึ่งนะครับ ตัวตุ่นเดี๋ยวผมขอเอาน้องมดออกก่อนนะ เอาน้องหายไปไหนอะเอ้าตุ่นโอเคตุ่นอยู่นี่ ผมหวังว่าน้องจะ buff เหมือนหมา เพราะว่าตุ่นมันขุดได้ไงจริงด้วยนะครับ ทุกๆประมาณ 80 วินะ จะลงไปใต้ดิน โอ้โหเม่น
พอเลย
รอบนี้อะไร ขอแบบดีตุ่นตัวยักษ์ตุ่นตัวเบลเลอร์เทอร์เลยตัวเนี้ยโอ้โหดูไซส์ดิ ไซส์ต่างกันมากเกือบนี่พื้น <laughs> ระหว่างเนี้ยทุกคนเราจะไม่ทำให้เสียเวลานะครับ เราควรที่จะหว่านผลผลิตนะครับ bamboo นะทุกคน bamboo โอ้ยขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้วโอ้ยไปไหนแล้ววะปลูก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 ไปนะครับ พวกต้นไผ่อุ้ยมีไผ่ดี orange tulip ของนี้ก็ของดีเหมือนกัน แล้วก็ลงสปริงเกอร์ไปนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยเยอะหรือเปล่านะ ลงแม่งไป2อันเลยมาเปิดแล้วก็อีก2ฟอง เปิดแม่ง2ฟองไปเลยโอ้โหเม่นแต่คุณเม่นอีกอันนึงอ่ะขออย่าเม่น กบทุกคนโอ้ยเราได้น้องกบมาแล้ว น้องกบ 14% นะครับโอเค ตอนนี้ผ่านมาจะ10 นาทีแล้วเรายังเสียเวลากับการที่เปิดไข่อยู่เลยนะครับเดี๋ยวต้องไปซื้อผลผลิตตลอดโอ้นี่ไงเกือบพลาดนะครับของมันขายอยู่พอดีไงทุกคนอู้นี่ไงของดี bamboo ลงตรงหน้าดินตรงนี้เลยนะครับกำลังแบบมีอะไรวางๆอยู่เลย ลองขายตอนแรกไปนะครับยังไม่ได้เก็บทั้งสวน 70,000แล้วโอเค3ฟองสุดท้ายขอดีๆเถอะลงน้องกบไปนะครับอุ้ยกบยักษ์อุ้ยน้องทำอะไรได้เนี่ยเหมือนจะเป็นการเร่งการเติบโตของพืชที่เราปลูกนะครับน้องกบระดับ legendary นะ Too big วันนี้ผมขอเธอของดีๆบ้างโอ้โห ทุกคนลุ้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 นโอ้โห อันสุดท้าย โอ้โห Too big ต้อง 1,000 Robux โอเคพอไม่เติมนะครับแล้วเราก็จะไม่ใช้ตัวช่วยโกงๆด้วยการไปขอแมงปอหรือว่าอะไรจากร้านมาแอกทุกคนเราอย่าเล่นด้วยตัวเองโอ้ยวันนี้กูนอนดึกแน่เลยโอเคทุกคนเราควร move on ให้ไวนะครับผมคิดว่าเราจะใช้เป็นกบแล้วก็ตัวตุ่นนะแล้วก็ตัวหนอนนะครับหนอนผมลืมไปแล้วว่าน้องทำอะไรได้เนี่ยเหมือนหนอนจะดีนะครับระดับ mythic เลยนะคือผมสุ่มได้จากคลิปก่อนๆไงเหมือนพืชโตไวนะครับเหมือนกบเลยโอเคผมว่าเราควรเก็บไปขายเลยล็อตแรกของเรา100 ล้าน <laughs> แบบไม่ปล้นไม่อะไรด้วยนะครับเราอาจจะต้องไปเล่นเซิร์ฟสาธารณะนะทุกคนผมไปดูมาเขาบอกว่าเล่นช่วงอีเวนต์ช่วงฝนตกหรือว่าแบบพายุหิมะอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราได้ผลดีอะไรประมาณนั้นนะแต่ผมได้ผลไม้เรืองแสงมาผมไป AFK มานะครับดิแบบ mango เรืองแสงอะทุกคนดูเรียนเรายังเป็นสีทองเลยนะครับคือแพงมากทุกคนผมรู้แล้วเราต้องสุ่มเซิร์ฟหาหิมะแน่เลยเอาดู mango ธรรมดานะครับน้ำหนักมันต่างกันไม่เยอะแต่เราลองขายดูสักอันนึงเนี่ยราคา10,000อันนี้คือลอง mango ที่มีออร่านะครับ เนี่ยโอ้โห600,000รวยโอ้เลยผมรวยขายแม่งหมดเลย13 ล้าน ผมว่า100 ล้านไม่น่ายากหรือเปล่างั้นเอาให้สวนเราแบบทำเงินได้เยอะๆแล้วกันผมว่า100 ล้านไม่น่ายากแล้วคุณผู้ชมถ้ามันจะออกอะไรขนาดนี้นะผมรู้สึกว่าพวกเบอร์รี่พวกนี้ผมถอนทิ้งดีไหมเพราะผม
โคตรขี้เกียจเก็บเลยเอาจริงๆ
มันดูแบบเยอะไปหมดนะครับมันเป็นของเริ่มต้นน่ะนั่นๆๆเหมือนตัวตุ่นจะขุดได้นะครับโอเคโอ้โห orange tulip นะครับน้องตุ่นขุดได้โอ้คือมันจะ drop มาให้เราอย่างนี้นี่หว่าดูสิว่ามี seed อะไรขายบ้างอู้ coconut ปลูกนิดนึงก็ได้ไปดูดีกว่านะว่าอีเวนต์มันมีอะไรบ้างเหมือนได้อันนี้เอาไปแลกของครับแลกโอ้โหอุตส่าห์ซื้อ Robux
แจกฟรี
มันมีไข่แจกฟรีแบบ1 2 3 4 5 6ประมาณ6ฟองนะครับอีเวนต์จะจบใน245ชั่วโมง เหมือนบอกว่าเอาพืชให้มันเอาไปไม่เห็นได้แต้มเลยเหมือนจะไม่ใช่อันนี้เหรอโอ้ ได้จริงด้วยโอเค เราเอาพืชอะไรให้มันวะ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมเอาพืชอะไรให้นกฮูกอ๋อเหมือนจะเป็นในพืชดำๆมนๆหรือเปล่าทุกคนอีเวนต์มันน่ะจริงด้วยนะครับแสดงว่าเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟไปหาช่วงตอนกลางคืนใช่ไหมเนี่ย มีจักรยานให้ผมขี่ไหมเนี่ยโคตรไกลเลยตรงนู้นน่ะ โอ้ยกด warp อ๋อ ผมกด warp มาผิดอีก <laughs> มือลั่นโอเคเอาเมาส์ออกนะครับไหนมีอะไรบ้างเนี่ยเจ๊ อะไรก็ไม่รู้อันนี้คือที่ย้ายนะครับซื้อเผื่อไว้เซิร์ฟนี้โอ้โหพระอาทิตย์หรือว่าดาวคาวบอยวะนะทุกคนดูดิเดี๋ยวเราต่อลองเอามาเทียบกันหน่อยนะครับดาวคาวบอยเดดเลียว <laughs> อย่างกับดาวคาร์บอยอุ้ยแล้วนี่ของใครวะเนี่ยอุ้ยขโมยขโมยทุกคนโอ้โหเหมือนเขาล็อกไว้หมดเลยนะครับถ้าเราขโมยได้นะทุกคนป่านนี้เราเป็นแบบ
มหาเศรษฐีเลย
อันนี้ของพี่ไลเซเซอร์นะครับขโมยไม่ได้นะคือแกล็อกไว้นี่นะครับนี่นะครับเราเจอเจ้าตัวทุกคนนี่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 โดนเกนะครับนี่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 โดน เฮ้ยเขาโชว์ของอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราซื้อพืชก่อนไหนสต็อกอ๋อมี orange tulip เฮ้ยพี่เขาให้อะไรเรามาเฮ้ยมันคือเหมือนเป็นดอกบัวหรือเปล่าลองเอาไปแลกดูนะครับอ้าวไม่ใช่หรอมันปลูกได้หรอคือปลูกก็ไม่ใช่ไหนเราลองเอาไปประมูลนะครับว่าราคาเท่าไหร่อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพ่อค้า 200,000ไม่ได้แพงนะแต่แบบมันคืออะไรวะนี่เหมือนเซิร์ฟนี้จะปกติอะ orange tulip เหมือนจะมี gold tulip คือผมไม่รู้ว่าถ้าเราปลูกไว้แล้วเรารอฤดูกาลมาผลไม้เราจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะทุกคนโอเคเหมือนจะรีแล้วซื้อคือต้องทำวน loop อะทุกคนเราซื้อปลูกขายขายนะครับเหมือนผมเห็นไข่แปลกๆทุกคนโอ้ผมยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ยโอ้มีโอกาสได้ monkey 600,000อ่ะจัดเลยอ่ะใช้เวลาโอ้โหฟัก2 ชั่วโมง
นานเกิน
อุ้ยทำไมต้นใหญ่ใหญ่มากต้นข้าวโพดหรือต้นอุ้ย <laughs> ทำไมของผมมันใหญ่มากเลยเนี่ยเริ่มก็
บัมบัมมันน่ะ
เรากักเลยนะครับทุกคนแต่เราต้อง AFK ไหมรอดูการมานะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะนานแค่ไหนเก็บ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 โอ้โหมีแตงโมโตด้วยนะครับเก็บไปขายนะทุกคนปล่อยไว้ไม่น่ามีฤดูกาลมาทันทีนะครับ มีคนมาถือไผ่โชว์เราทำไมวะโอ้ทุเรียนทองเขาจะให้เราหรอคนคนนี้จะให้เราหรออุ้ยเขาให้เราอุ้ยขอบคุณครับมีคนรู้จักเราหรือเปล่าเนี่ยอยู่ๆก็ได้ไผ่มาครับดูราคาเท่าไหร่ทุกคน โอ้300,000นะครับถือว่าไม่แย่นะขายหมดกระเป๋าเลยทุกคนเมื่อกี้เก็บมารอบนึง1 ล้านนะครับโอเคต้องเก็บอีกประมาณ80 รอบ <laughs> ถ้าได้รอบมา1 ล้านนี่คือต้องเก็บอีกนานเลยโอ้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 ยแล้วได้ทุเรียนมาโอเคขอให้เป็นทุเรียนราคาที่แพงที่สุดโอ้800,000เยี่ยมนะครับเดี๋ยวนะฝากมึงเบลเลอร์เธอแต่แบบโอ้มาโอ้โหคือต้นแม่งใหญ่ผลแม่งแค่เนี้ยโอ้ดีกว่าไม่ออกให้ละกันให้ bamboo มานะครับอันนี้ของดีโอ้น่าขโมยมากแต่ห้ามขโมยของคนอื่นนะครับมันไม่ดีเหมือนมีอะไรออกมา ถามจริงตุ่นแม่งขุดได้แต่ผลไม้กากๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนคือไม่กะจะขุดแบบดีๆอย่างเช่นแบบต้นทุเรียนก็ได้ทุกคนหรือว่าต้นมะม่วงอะไรเงี้ยแต่ว่าไปผมก็ไม่มีต้นอะไรที่มันดีๆเลยนะอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้มีแต่คนให้อะไรมาอุ้ยนี่ไงทุกคนมาติดอันนี้นะครับมูลนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวลองไปนี่ดูนะ ใช่ด้วยโอเคได้รับตัวตุ่นอุ้ยใครให้มาไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าเขากดผิดหรือเปล่านะ <laughs> ขอบคุณครับเราได้ตัวตุ่นมาแล้วทุกคนขอเป็นไผ่นะทุกคนไผ่สักแบบ100 อันอย่างเงี้ยน่าจะรวยนะครับผลไม้ดีไม่มาขายตามเคยมีทิวลิปมานะครับดีอันเดียวโอ้เขามีแมงปอด้วยอยากได้แมงปอทุกคนบัฟดีนะครับแมงปอแต่ดิมันเจาะแจ๊ะมากเลย มาอยู่ในสวนของเราเป็นสวนตัวเองเลยเนี่ยอย่างนี้ต้องเสียค่าพื้นที่นะทุกคนต้องให้ผลไม้เราทุกๆ1 นาทีมีสมาชิกใหม่เข้ามาอุ้ยสาวไม่รู้ว่าสาวจริงหรือเปล่านี่ไงพวกต้นไผ่ที่เราต้องการนะครับก็คืออันนี้กับอันนี้นะแต่เราจะไม่ขโมยเขาปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใครพร้อมใส่เสื้อแอมนู
ชอบนี้ ปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใครใจใส่เสื้อแอมนู
ใครเคยฟังโฆษณาของพี่แตงฟอร์มครับโคตรมันเลยนะผมได้ผลไม้ไม่ดีแล้วเนี่ยทุกคนเราไม่ได้ใส่เสื้อแอมนูตอนนี้น้องกบเราเหมือนจะอายุ5 ขวบแล้วนะครับโอ้ย bamboo นะครับอ๋อเราบอกว่า you lucky ได้บลูเบอร์รี่นะครับโอ้โห ผมควรดีใจไหมเนี่ยผมได้บลูเบอร์รี่ทุกคน โอ้ โห มันขึ้นไปเก็บยังไงวะน่ะคือต้องมีต้นไผ่ใหญ่ๆอะทุกคนคือขึ้นยังไงก่อนตรงเนี้ยโอ้ยขนขึ้นได้อยู่ โอ้ยคือแบบ
บ้า
เอามือปลูกหูแล้วดูต้นแต่ละคนนี่ต้นไผ่เบลเลอร์เลยนะต้นอะไรเนี่ยต้น candy มีแมงปอโอ้ มีเด็กน้อยเอาไผ่มาให้เราอีกแล้วนะครับขายเลยอย่างนี้เสร็จโจร เมื่อไหร่มันจะมืดเดี๋ยวทุกคนคือผมดองผลไม้เอาไว้ปลูกเต็มเลยนะครับอันไหนโตยากผมขอปลูกไปก่อนดีกว่าอีก10 วิคือมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะคือมันจะเป็นตอนมืดทันทีเลยเหรอ โอเคผมเข้าใจถูกต้องโอเคทุกคนโอเค bamboo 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 รดน้ำไปสักนิดนึงตรงนี้ orange tulip นะครับได้เวลาลงคือพืชนี้มันโตไวยิ่งอยู่ในแบบวง buff ดีๆนะทุกคนไปซื้อ seed เพิ่มนะครับนี่แหละช่วงเวลาฟาร์มอู้มี bamboo มาอีก11อันพอเลย coconut ต้นนี้โคตรรกอ่ะไม่มีอะไรดีนะครับนอกจาก bamboo แล้วก็ทิวลิปหวังว่าเราจะเจอต้นผลไม้ตอนกลางคืนเกิดนะโอ้น้องกำลังขุดขอเถอะขุดไอเมล็ดที่มันดีๆนะตรงนี้ขุดไม่เจอนะครับนี่ไงโอเคนี่สถานะ moon นะครับเราต้อง AFK อยู่ตรงนี้ทุกคนห้ามเปลี่ยนเซิร์ฟเด็ดขาดคือเรากำลังโชคดีนะที่อยู่ในเซิร์ฟอย่างนี้เก็บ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 มาอีกหนึ่งนะครับโอเคเหมือนจะไม่ขึ้นเลยอ่ะไอ้พวกเนี้ยทุกคนโอ้โหเสียดายนะครับเฮ้ยเหมือนจะเจอ moon หนึ่งอัน ไผ่โอเคสวยก็สวยนะครับ
A few moments later.
ยังไม่เจอเพิ่มเลยนะโอ้นี่ไงข้าวโพดช่วงเวลากบโกรยเคลียร์ให้หมดนะเผื่อมีโอกาสเกิดกับผลไม้ของเราโอ้ย นี่ไงมาอีกแล้วโอเคโอเคเราไม่ขายเราติ๊กไว้ก่อนขายไปก่อนนะครับ โอเคได้รอบละ300,000เลยนะเก็บของจากสวนเนี่ยมีทิวลิปนะครับโอ้โหไม่ค่อยมีอะไรดีขายเลยมีแค่ทิวลิปอย่างเดียวนะครับที่เราปลูกได้โอเคทุกคนตอนนี้ผมรวบรวมมูลมาแบบเยอะมากได้เวลานะครับเอาไปให้นกฮูกตัวนี้ว่าจะได้เวลไหนวู้ ได้หนังสือเลยหนังสือคืออะไรอ่ะ <laughs> อ๋อซุมระดับ uncommon โอ้ ก็คิดว่าจะดีได้ระดับเกลือมานะครับนี่เราเจอ FC 2 คนนะครับโอ้โหเราต้องขอผลไม้จากน้องเขานะให้น้องเขาช่วยนี่น้องเขามาให้ คุณครับเอ้ยตื่นเต้นจังวะเจอคนดังเอ้ยตื่นเต้นอะไรของมันวะ <laughs> อันเล็กแม่งออกฝักอันเบลเลอร์เธอโอ้โหไม่สมเหตุสมผลเลยเนี่ยดูบิ๊กหมดแล้วหรอมันกำลังเช้าหรอโอ้เช้าแล้วโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเอ็งเสื้อคุ้นๆนะครับเหมือนรูปทุกบ้านที่มี <laughs> เหมือนรูปที่ทุกบ้านต้องมีเลยอ่ะโอเคหมดแล้วอ่ะทุกคนโอ้โหเสียดายคือน้องมันให้มาแค่อันเดียวนะครับตอนนี้ดูสิว่าอันเดียวจะได้ปลดล็อกถึงไหนโอ้ยนิดเดียวคือต้องรออีกเป็นชั่วโมงเลยอ่ะทุกคนระหว่างนี้ผมคิดนะว่าเราต้องดองของที่จะปลูกไว้เยอะๆนะครับเช่นพวกต้นไผ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยปลูกตอนกำลังจะ moon พอดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เป็น buff ของมันได้นะครับผมขอเวลา AFK ก่อนนะทุกคนก็จะยาว
1 hour later.
มาแล้วครับทุกคน moon ที่ 2 ตอนนี้แป้งของเรามีเห็ดขึ้นมานะครับผมไปซื้อ mushroom มานะเหมือนมันจะเก็บได้เป็นต้นๆเลยว่ะทุกคนโอ้ นี่นะครับเห็ดอ่ะปลูกเลยดูนะครับว่าต้นละประมาณเท่าไหร่ผมว่าน่าจะแพงกันทุกคนคือเราเพิ่งเคยซื้อได้เลยอ่ะ วู้200,000ขายยกคลังนะครับช่วงเวลากลางคืนเราต้องหาอะไรมาปลูก bamboo นะครับผมปลูกไปก่อนนะครับระหว่างนี้ก็เก็บไปด้วยระหว่างปลูกอุ้ยผมซื้อไว้เยอะมากไม่ moon สักต้นเลยอ่ะ <laughs> ก็ bamboo นะครับ bamboo ใช้อันใหญ่อู้นี่ไง moon หนึ่งต้นเสร็จแล้วเราก็ไปไล่เก็บผลไม้ก่อนนะทุกคนโอ้เหมือนผมผ่านฤดูหนาวด้วยเหรอวะเนี่ยคือ AFK ไว้ไม่รู้เลยนะครับ blueberry fish โอ้มี moon 2ทุกคนเราเห็น2ต้นแล้วที่เหลือไปขายได้นะครับวู้ orange ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่า rainbow ขายหมดเลย800,000เหมือนตอนนี้ต้นมะพร้าวผมปลูกไว้แบบเล่นๆนะทุกคนคือมันเก็บยากนะครับแม่งต้นสูงเกินประเด็นอ่ะโอ้ไข่ไก่ทุกคนเหมือนจะรีใหม่แล้วด้วย จัดเลยนะครับโอ้ มาว่ะสตรอเบอรี่นะครับอันนิดเดียวก็ยังดีนะเก็บกิ่งไผ่ได้ยังทุกคนเหมือนจะเก็บได้นะครับ1อันโอ้ ฝนตกด้วยนะครับโอ้โห combo คู่เลยบัฟเราไปเดินดูสวนอื่นดีกว่าทุกคนเผื่อเราขโมยได้นิดหน่อยโอ้ อะไรวะเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ล็อกด้วยนะครับไอ้พวกนี้มี1ลูกนะครับของคนนี้โอ้องุ่นปั๊บมาจากองุ่นทุกคนเราต้องลองขโมยดูองุ่นผมยังไม่มีเลยนะครับ นี่ครับเป็น moon ด้วยโอเคไม่เป็น moon ทุกอันเลยปะเนี่ยผมขโมยอันนี้ด้วยคือของเขาเป็น moon หมดเลยเหรออันนี้เหมือนไม่ใช่ปะลองดูนะครับว่าที่อันเท่าไหร่ทุกคนอุตส่าห์ขโมยมา อุ้ยอันละ1 ล้านอุ้ยคุ้มคุ้มคุ้มลองไปแลกดูทุกคนผมได้มานิดหน่อยโอเคอู้เราได้อะไรมาไม่รู้คืออะไรวะทุกคนในไม้เนี้ยช่วยอะไรเอ่ยวางไว้ในแถวนี้แล้วกันพนักงานกะกลางคืนว่างั้นคืออะไรวะมันจะช่วยให้เราเป็นผลไม้กลางคืนหรอเกี่ยวไหมไม่รู้นะครับทุกคนโอ้ โอเคมาอีกหนึ่งโอ้ดีมากเลยผมอยู่ใกล้สุดๆตอนนี้คืออยู่ใกล้นี้คือสบายมากเพิ่มมานิดเดียวเองคือผมไม่ชัวร์นะครับว่าตรงนี้มันช่วยอะไรแต่ว่าก็ลองปลูกต้นไม้แถวนี้ไปนะครับก็ไม่มีอะไรผิดปกติขึ้นบ้างตรงเนี้ยมันไม่ได้เขียนความสามารถบอกให้ผมด้วยมันทำไมได้วะใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนมันช่วยอะไรในอีเวนต์หรือเปล่าอันนี้เอาล่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตอนกลางคืนแล้วนะครับเหมือนเสาร์นี้มันจะเอาไว้ล่อแบบพวกของกลางคืนนะเดี๋ยวเราไล่เก็บผลไม้ก่อนนะครับมันจะได้เกิดผลไม้กลางคืนมาเยอะๆเลยโอ้ไข่มันเหมือนเปิดไข่ได้นะครับตัวอะไรเนาะฟักมาต้องนานอ่ะทุกคนอู้ กวางตัวดีสุดเลยไหมเนี่ยเฮ้ยกวางกับน้องแมวอู้นี่ไงผลไม้โอ้2ลูกลูกเล็กมากได้เวลาปลูกเพิ่มนะครับทุกคนเอ้าเสาผมหายไปแล้วเหรอโอ้คือมันเรียกแล้วมันหายไปเลยเหรอโอ้ยมีดอกไม้เยอะมากทุกคนตอนนี้ไม่ใช่ดอกไม้ที่แครอทนะครับแครอทเยอะสุดโอ้ยแครอทเต็มสวนอะต้องมีแบบไอ้มูลสักอันอะ70กว่าอันอะทุกคนมูลไหมมาให้เราเลย
Nope.
orange tulip 90 ดอกจัดไปเฮ้ยเห็นแป๊บๆเก็บไว้ก่อนเลยนะครับของมีค่าอู้อีกแล้วผมว่ารวยเละทุกคนปลูกทิวลิปอุ้ยมาอีกแล้วอะจะครบไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> ตอนนี้จะตี 4แล้วทุกคนเก็บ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 โอ้โหไม่มีมูลเลยอะตอนเนี้ยคือเราอุตส่าห์แบบเก็บไผ่กับทิวลิปไว้ปลูกอะโอ้ยแย่มากทุกคนผมได้มาแค่ไม่กี่อันเองอะทุกคนอันนี้อะไรอะไข่เอ้ยอ๋อไม่ใช่มันคือต้นไข่ตกใจหมดเมื่อกี้ผมได้ไข่มาจากไหนคือเราต้อง50 นาทีโอ้โหแค่3ผลไม้1อันผมว่ามันไม่เกิดแล้วล่ะทุกคน1อันเนี่ยอุ้ยแข็งด้วยตรงนี้หนาวนะตัวสั่นยีกเลยเนี่ยเฮ้ยของเพื่อนบ้านทุกคนคือเราขโมยแม่งเลยแล้วกัน Robux เนี่ยได้มา1หน่วยนะครับyes 70นะครับได้ไข่มา2ฟองเลยเหรอ Night Egg ไหนลองแปะดิ
4 ชั่วโมง
โอ้โหทุกคนผมต้องรอฟักไข่4 ชั่วโมงเนี่ยอันนี้คือเป็นการเพิ่มสัตว์เลี้ยงแล้วก็เพิ่มที่วางไข่โอเคมีงี้ด้วยเหรอวะโอเคครับทุกคนผมทำเงินได้45 ล้านก็ถือว่าเยอะนะครับคือเรามีต้นไม้มีอะไรเยอะมากขึ้นแล้วก็ได้ปลูกเห็ดปลูกอะไรนะครับถือว่าสวนผมใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าผมจะ AFK มาให้เรียบร้อยนะครับจัดเต็มให้เรียบร้อยเลยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย